สุดจึ้ง เปิดตัว MIKI MOKO Meet Perfection พร้อมบทสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญ ผู้บริหาร และแบรนด์แอมบาสเดอร์ บรรยากาศงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ความงาม MIKI MOKO ภายใต้การดำเนินงานของบริษัท Rich Aesthetic เต็มไปด้วยความหรูหราและอบอุ่น ภายใต้คอนเซ็ปต์ MIKI MOKO Meet Perfection โดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงาม และแขกผู้มีเกียรติร่วมสัมผัสนวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่น คุณสมบัติเด่นของ MIKI MOKO ดอกซึบากิ ต้านอนุมูลอิสระ ชะลอริ้วรอย รำข้าว ฟื้นฟูและบำรุงผิว เปลือกขิง กระตุ้นความสดใส ยูสุ เติมความชุ่มชื่นและปกป้องผิว เสริมด้วยกลีเซอรีนและโพลีอะคริเลต ครอสโพลิเมอร์-R ที่ช่วยให้ผิวแน่นกระชับ หรูหรา และแตกต่าง